สวัสดีครับมาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับวันนี้ก็ได้ตัวใหม่มานะครับเป็น Center Back นะครับ ก็เป็นนะครับ jaap stam นะครับถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับตำแหน่ง Center Back นะครับเพราะว่าไซส์นะครับ แต้มแรกนะครับ 1,000 นะครับอันนี้ก็ทำมานะครับเป็น เม็ดแดงนะครับแล้วก็อัพ status ถือว่านะครับเป็นตัวที่ใช้งานดีนะครับ เป็นกองหลังนะครับที่รูปร่างนะครับสูงนะครับแข็งนะครับ อันนี้ไว้ใจได้แต่ว่านะครับพลังงานนะครับให้มาเหมือนเดิมนะครับ4ดาวนะครับ พลังงานจริงๆที่ดูในแอปนะครับจะ ได้นะครับ 79 นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นพลังงานที่เยอะนะครับ ในตำแหน่งกองหลังที่จริงถ้า สูงกว่านี้ก็น่าจะดีนะ แต่ว่าประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับสำหรับกองหลังนะครับ status เกมรับนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ อันนี้ก็ดูนะครับ ความสามารถนิดหน่อยนะครับ เกมบุกนะครับจะต่ำนะครับ แต่ว่าเกมรับสูงมากๆนะครับ แต่ว่านะครับบางทีก็มีเติมนะครับ มีเติมมีลอยนะครับ ก็จะปกตินะครับ เวลาเติมเวลา จะสลับกันนะครับ เวลาคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับ จะขยับขึ้นลงนะครับ สลับกันนะครับ ถ้าผิดพลาดก็โดนนะครับ สวนกลับนะครับ ถ้าไม่โดนก็ถือว่าดีไปนะครับ ก็เรื่องนะครับฝีเท้านะครับเร็วมากนะครับ อันนี้นะครับ เป็น กองหลังที่ถือว่านะครับ speed ดีนะครับ อันนี้ก็ยอมรับนะครับว่าเก่งนะครับ ส่วนนะครับ ค่าในเกมรุกนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีดีแค่ ลูกโหม่งนะครับ การส่งบอลนะครับ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เป็นเซนเตอร์แบ็กอย่างเดียวนะครับทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ การเลี้ยงบอลนะครับ ก็อาจจะ ไม่สูงมากนะครับ จะมี การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ถือว่า พอทำได้ดีนะครับ สมดุลก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าจุดเด่นคือค่าเกมรับเลยนะครับ อันนี้นะครับค่าเกมรับสูงนะครับ ค่าเกมรับถือว่าสูงมากนะครับ การยืนประกบนะครับ สูงมากๆนะครับ นี่ครับ 200 กว่าๆนะครับ แต่ว่ายืนนะครับเป็นแบบยืน tackle นะครับสูงแต่ว่าเทียบเท่ากับตัว แฟรงค์ไลการ์ดไม่ได้นะแฟรงค์ไลการ์ดจะยืนได้เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้จะต่างกันนะครับ slide tackle นะครับ ก็ถือว่านะครับเกือบ 200 นะครับ การรับรู้ดีมากๆนะครับ การโหม่ง 160 นะครับ ความแข็งแรงนะครับ ก็ถ้าเอานะครับเปรียบเทียบก็จะ สู้นะครับตัวแฟรงค์ไลการ์ดไม่ได้นะ แต่ว่า อันนี้นะครับเป็นกองหลัง แบบตัวนะครับ กองหลังเป็นธรรมชาติเลยนะครับ จะสบายกว่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งตัวนะครับที่เอามาใช้งานดูนะก็ถือว่านะครับใช้งานได้นะครับ ถ้า ลองเดี๋ยวดูนะครับ สลับกับตัวนะครับ เอา OVR นะครับสูงนะครับ นี่นะครับแฟรงค์ไลกาดจะสูงกว่านะครับ แต่ว่านะครับ status เกมรับนะครับจะมีบางอย่างนะครับที่ดีกว่านะครับ การกระโดดนะครับความก้าวร้าวนะครับต่างๆจะสูงนะแต่ว่าความแข็งแรงสู้ไร้กาดไม่ได้นะครับการรับรู้ไร้กาดก็จะดีกว่านะครับ ยืนปะทะนะครับ ยืน tackle นะครับแฟรงค์ไลกาดดีกว่านะครับแต่การยืนประกบยืนอะไรนะครับ ตัวนะครับ jaap stam นะครับจะได้เปรียบนะครับ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการใช้งานใน Manager นะครับจะได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็มาดูนะครับในเกมนะครับก็จะเป็นโหมด Manager นะครับดูจังหวะต่างๆนะครับ จะส่วนมากจะเป็นไฮไลท์นะครับ นี่ครับการยืนอะไรก็ถือว่านะครับเข้า ปะทะเข้าประกบคู่ต่อสู้ก็ถือว่าดีนะครับ นี่ก็ถือว่าได้นะครับเป็นกองหลังที่ OPR นะครับ สูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ จะนะครับ ไซส์นะครับแต้มนะครับ 1,000 เองนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าเอามาใช้งานนะครับ แต่ การใช้งานมันจะต่างไปนะครับแต่ละทีมมันไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ดูนะครับ jaap stam นะครับจะ ขยับนะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับ นี่นะครับจะยืน แต่ไม่ใช่ตัวที่จะยืนปะทะนี่นะครับปะทะได้ทีนึงนะครับ แล้วก็นี่นะครับจะวิ่งมานะครับ วิ่งไล่นะครับ เวลานะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าไม่ดีก็จะเสียจังหวะเลยนะครับ บางจังหวะบางทีก็อันตรายนะครับ พอถ้าทีมนะครับเข้ากันก็ได้นะครับอันนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ สามารถมาตัดบอลตรงนี้ได้นะครับนี่นะครับ ลูกโหม่งอะไรนะครับลูกกลางอากาศก็ถือว่าพอรับมือได้นะครับ เพราะว่าตัวนะครับรูปร่างสูงนะครับนี่ครับยืน จิ้มได้นิดหน่อยนะครับ ก็ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ได้นะครับ ก็ยืนนะครับแต่อาจจะโล่งๆไปหน่อยนะครับ แต่ก็ยืนนะครับตำแหน่งนะครับ นี่ ก็ยืนนะครับในตำแหน่งนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ครับ เข้ามาปะทะนะครับแต่ถ้าคู่ต่อสู้นะครับมีความเร็วเยอะกว่านะครับก็จะแบบนี้นะครับ แต่ว่านะครับเพื่อนจะต้องลงมานะครับ support แทนนะครับ นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการปะทะในแต่ละครั้งนะครับ นี่นะครับเวลานะครับลงมาไม่ทันก็จะโดนนะครับ ก็การใช้งานนะครับก็มีช็อตนะครับ บางทีก็สวยนะครับ บางทีก็ไม่สวยนะครับ ก็ตัดลงทั้งหมดเลยนะครับที่ มีส่วนร่วมนะครับ วันแรกส่วนมากบางทีก็ไม่ดีก็มีนะครับ แต่ว่าผ่านไปไม่นานเนี่ยมันก็ดีนะครับ นักเตะบางตัวนะครับ AI บางทีมันยังไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าต้องรอเวลาหน่อยนะครับ ผ่านไปนิดหน่อยเดี๋ยวก็ดีเองนะครับ นี่ครับยืนนะครับ รอนะครับ บีบนะครับ คุมจังหวะนะครับ นี่นะครับ จะมีการ เช็คลายตลอดแต่ว่าผิดนิดหน่อยนะครับ ก็โดนเลยนะครับ เวลาประกบไม่ติดนะครับ นี่นะครับ เวลาประกบไม่ติดนะครับ ก็โดนนะครับ ก็มีแบบนี้นะครับ ปกตินะครับ ก็ถือว่านะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อาจจะได้ยินได้นะครับ ถ้ายืนนะครับ จะสามารถนะครับ เติมมาปะทะแย่งบอลได้นะครับ อันนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ รอเกมปรับนิดหน่อยนะครับ AI น่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนมากก็จะมารีวิวนะครับ เล็กๆน้อยๆประมาณนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ